มาแล้ว มาปรับ ภูมิทัศน์ ให้น้องๆช้าง ชื่นใจ นาโน เจ๊ลำเจ๊ไพ อุ้มบุญยายบัวรอยและ เฮียบัวบาน ตรงโน้นปีที่แล้ว ดันสูงไปหน่อยก็เลยมาไถเกลี่ยมาทางนี้ให้นะคะ ที่ลุ่ม เดี๋ยวเจ๊ไพเจ๊ลำ จะแฉะ เดี๋ยวรอเสร็จนะคะ เกลี่ยไปก่อน เสร็จแล้วนะคะ แล้วแล้วก็เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนไทยช้าง ช้างไทย เฟนไทยแลนด์ พร้อม มาโชว์ตัวแล้วค่ะซุ้มเขียว อันนี้ขึงเชือกไว้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าลงเข้าไปข้างในหน่อยเพราะเดี๋ยวต้องมีรถ มาปรับปรุงสนามติดตั้งเวทีไฟแสงสีเสียงเนาะ ล้นป้ายลงไป นิดนึง เพื่อเว้นพื้นที่เขาจอดรถเนาะเพราะรถก็ต้องวิ่งบนถนน มันก็ต้องเป็นรถเจ้าหน้าที่เข้ามาปรับปรุงสถานที่ติดตั้งฉาก แสงไฟอลังการงานสร้างตอนนี้โอ้ยลูกตะขบออกเต็มเอ้ยไม่ใช่สิพุทราตะขบ พุทราเต็มต้นเลย โอเคนะคะ ก็ปักหลักไว้ก่อนเนาะมาขุดใหม่กัน <laughs> หลักเก่าโผล่ต่อเก่าผุด <laughs> สนิมเต็มนู่นต่อเก่าตรงพี่โนอยู่ พี่โนปลูกกับต้นไม้ นี่ดูให้ดูพุทรานะ โรคเต็มต้นเลยโหดกมากอีกสิบกว่าวันจะสุกไหมนี่ เต็มต้นเต็มต้น โอ้ยดก เต็มต้นเลยลูกดูดิ ร่มเยอะมากมันร่มใหญ่ขึ้นเยอะเลยพุทรา ตอนนี้ยังอยู่นะคะเอาไว้ให้ น้องอุ้มบุญเก่าเก่าหลังเหมือนเดิม โอเคค่ะอีกสิบกว่าวันเจอกันแต่กิ่งไม้แห้งเยอะนะข้างบนเนี่ย ก้ามปูอ่ะช้ำช้า ต้องมาสอยลงมั้งวันที่ คนควานมาปรับปรุงพื้นที่อีกเนาะดูเอาไม้ตะขอเคียวมาสอยลงก็ดีเนาะ มันเยอะมากเลยกิ่งผุ กิ่งนี้อยู่บนหัวเลยใหญ่มาก <laughs> ดูกิ่งนี้ใหญ่มากเลยผุ อยู่บนหัวกระบาลพอดี โอเคค่ะ เอาตะขอเคียวมาเกี่ยวลงด้วยนะคะผุผุเต็มเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวจะวนมาดูให้เรื่อยๆสวัสดีค่ะคลิปนี้สั้นๆชมวิวหวานๆโอเคก่อนนะคะสวัสดีค่ะแม่แม่พี่บัว เก้าขวบนะครับเก้าขวบนะครับ อืม โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ นกน้อยเจียวจ้าว